ผมศุภสิทธิ์ เทพอำนวยสกุล ผู้ออกแบบ Landscape โครงการ ADLER Chan Road หนึ่งในความท้าทายของทีมงานออกแบบ Landscape ที่มีต่อโครงการ ADLER Chan Road ก็คือการที่เราต้องผสมผสานส่วนประกอบทั้งรูปรสกลิ่นเสียงจากธรรมชาติ ให้เข้าไปรวมกันอยู่ในพื้นที่ของการอยู่อาศัย ซึ่งงานนี้เราได้ร่วมมือกับทีมสถาปนิกและนักออกแบบภายในทำการเชื่อมต่อเอาธรรมชาติที่มีอยู่ภายนอกอาคาร เข้ามารวมกันกับพื้นที่ใช้สอยภายในอาคารได้อย่างลงตัว จากห้องเอเทรียม ซึ่งเป็นห้องรับแขกขนาดใหญ่ที่ชั้นหนึ่งของตัวอาคาร จะมีการเชื่อมต่อไปถึงสวนที่อยู่ภายใน พร้อมด้วยเสียงของน้ำ และการจัดองค์ประกอบของแสงอย่างลงตัว ทำให้ห้องนี้เป็นสวนสำหรับการพักผ่อนที่อยู่แล้วสบายใจ และเหมาะกับการมาสังสรรค์กันระหว่างลูกบ้านด้วยกันเอง